ทีนี้ก็มาถึงคำว่ากถาธรรมกถา กถาแปลว่าเรื่องที่กล่าวเรื่องนั้นเรื่องนี้เรียกว่า กถา ในภาษาคนก็หมายถึงคำกล่าวทั่วๆไปก็เรียกว่ากถาทั้งนั้นแหละเป็นคำกล่าวกล่าวเป็นเรื่องเป็นราวก็เรียกว่ากถา แต่ถ้าในภาษาธรรมนั้นต้องเป็นคำที่มีประโยชน์ คือเป็นธรรมกถา กถาที่ เป็นธรรมประกอบด้วยธรรมบรรยายไปตามธรรม คือมีประโยชน์นั่นเอง ถ้าเป็นกถาจึงสมควรกล่าว คือต้องเป็นธรรม ถ้าไม่เป็นธรรมก็ไม่เรียกว่ากถา นั่นกถา ก็เรื่อง ที่มีประโยชน์ดีกว่าไปนอน ในคำพูดของคนธรรมดาที่ไม่มีประโยชน์นั่นไปนอนจะดีกว่ามาพูดกันให้เสียเวลา และตามธรรมดาคนก็มัก พูดกันโดยเรื่องที่ตัวชอบโดยไม่คำนึงถึงว่ามีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์ บางคนก็ชอบกถานินทา กถาเรื่องที่กิเลส ดันขึ้นมาให้พูดให้จ้ากถาอย่างนี้ไม่ใช่กถาในภาษาธรรม ถ้าเป็นกถาในภาษาธรรมต้องมีประโยชน์ดีกว่าไปนอนแน่ๆ คำนี้พระพุทธเจ้าก็เคยตรัสว่าถ้ามันไม่มีประโยชน์แล้วก็ไม่ต้องกล่าวแล้วไปนอนเสียก็ยังดีกว่า เราจึงมีกถาในลักษณะที่มีประโยชน์แก่ผู้ฟัง เสมอไป